โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับมาลุยกันต่อกับฟุตบอลโลกนะครับคลิปนี้ไปที่เวลาตี 2ตรงนัดสุดท้ายในกลุ่ม E ญี่ปุ่นอันดับ 2 จะเจอกับสเปนทีมจ่าฝูงครับญี่ปุ่นเนี่ยมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดไปแพ้คอสตาริกามาแบบน่าเสียดาย 0-1 นะครับฮาจิเมะโมริยาสึกุนซือเนี่ยต้องเช็คฮิโรกิซากาอิแบ็คขวานะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุดตอนหลักที่เหลือเนี่ยมายะโยชิดะคุมเกมรับตรงกลางมีวัตรุเอนโดไดจิคามาดะนะครับแนวรุกจุนยะอิโตะแล้วก็ต้องลุ้นว่าทาคุมิมินามิโนะจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงหรือไม่ครับส่วนข้างหน้าก็ยังมีทาคุมะอาซาโนะนะครับกองหน้าจากโบคุมที่พร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับสเปนครับของหลุยส์เอนริเก้มีอยู่ 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเสมอเยอรมันมา 1-1 นะครับโรดี้เล่นกับเอเมริกลาป็อกเป็นคู่เซนเตอร์เหมือนเดิมครับส่วนมิดฟิลด์เป็น 3 นักเตะจากบาร์เซโลนานะครับมีเซร์คิโอบุสเกตกาบีและ เปดี้นะครับส่วนแนวรุกตามข่าวคาดว่าอัลบาโรโมราตาที่ยิงเยอรมันได้ครับน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับโดยมีตัวริมเส้นอย่างฟารานตอเรสกับดานี่โอโมครับคู่นี้เคยเจอกันมาในเกมอุ่นเครื่องปี 2001 ปรากฏว่าสเปนชนะ 1-0 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้สเปนเป็นต่อพอสมควรนะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ยญี่ปุ่นถ้าชนะเข้ารอบเลยเช่นเดียวกันเสมอยังต้องลุ้นนะครับส่วนสเปนขอแค่ผลเสมอจะการันตีการเข้ารอบแต่ถ้าชนะก็จะการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยญี่ปุ่นหลังจากที่ชนะเยอรมันได้ครับเกมกับคอสตาริกาอยู่ดีฟอร์มช็อตไปเฉยเลยครับแล้วลักษณะของญี่ปุ่นเป็นบอลเท้าสู่เท้าเล่นต่อบอลกันนะครับเจอกับสเปนที่เป็นเรียกว่าเจ้าพ่อบอลเท้าสู่เท้าเลยครับสเปนชุดนี้อาจจะไม่ได้มีสตาร์มากมายนะครับคือผู้เล่นเนี่ยค่าเฉลี่ยพอๆกันแต่ว่าเกมของหลุยส์เอนริเก้เคลื่อนที่ดีมากครับบอลเท้าสู่เท้าผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสลักษณะบอลคล้ายๆกันมาเจอกันสเปนดูเหนือกว่าเยอะครับในการลงเล่นแบบนี้ครับผมว่าท้ายที่สุดสเปนจะบดไปบดมาแล้วชนะดังนั้นเนี่ยย้ำอีกทีนะครับให้เชียร์สเปนที่ 1 ประตูครับผมว่าสเปนการันตีมี 1 ลูกแน่ไปลุ้นประตูที่ 2 นะครับคู่นี้ให้เชียร์ทีมชาติสเปนชนะเป็นแชมป์กลุ่มเข้ารอบครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย